ไม่น้ำยางเลิกเลย อุ๊บ ปลาเข็งดีครับ โอ้โอ้โอ้อย่าขาดเด้อ พูดนะ ปลาเข็งใหญ่ครับ เฮ้ย ซีพีวะนี่ นี่ พี่น้อง เบื้องหลังนี่ครับโฟมไหม เพี่ย เห็นฟองอย่างบ่อยู่นี่ ปลาไหลใหญ่ครับพี่น้องครับเบิ่งมันตาย โอ้ย อ้วนใหญ่อีกแล้วครับผม คุณนะโฟมเขาอ่ะ มีคอเขาพันอุ้มลุ่ม พี่น้องบักใหญ่ครับผม โอ้ เบิ่งครับพี่น้อง ปืดปลาไหลตัวนี้ไหม โอ้โห บ้าไปแล้วครับผม ไอ้หนุ่มหมอลำคนนี้ครับโดนบักใหญ่ครับผม เบิ้ง พี่น้องครับ ใหญ่บ่ใหญ่เบิ้งเอาโลดครับผม ว่าเป็นงู ใส่ละโฟมใส่ละโฟมอ่ะโฟมเสีย นี่ก็จมนั่นก็จมครับผม เป็นไดพี่น้องครับ เป็นไดครับไม้นี่ บอกเลยตัว สิรอดอยู่บ่ โฟมจมอ่ะ พี่เดพี่ครับโตมันน่ะ โอ้โหใหญ่ๆสวยๆจมอีกวะจมอีกครับผม จมอีกปื๊ดปลาไหลหลายแท้ โอ้โห เลี้ยงหลังครับจมเลี้ยงหลังซีหลังเลย พี่น้องครับมือหลวด สวัสดีครับ มาอีกแล้วพี่น้อง หากินอยู่กับอ้าวนี่แหละปลาไหลหลาย ช่วงนี้ครับผม น้ำเต็มเลย ลุย ช่วงนี้กำลังมัน ใส่เบ็ดโฟม พักเบ็ดคันเลยพี่น้องตั้งแต่ ใส่ในมือเดียวเบ็ดคัน กลับมาใส่เบ็ดโฟมอีกคือเก่า เขาท่ากลัว เบ็ดคันบ่ได้กิน ปลามันน้อยปลาตัวน้อยหลายครับ สิได้เนี่ยแต่ปลาเก่า น้ำหลายๆสิบ่เป็นตามีปลา มันเป็นปลาเขาแบบนี้ ปลาไหลค่อยมักครับ แต่ว่าก็สิใส่อยู่ ใส่ลองมึงจักสองหลังนี่ น้ำหลายๆนี่ ปลาน้อยหลายน้ำหลายครับพี่น้อง ปลาคอรุ่นซ้ำหนูโป้ มากินเหยื่อก่อน ปลาไหลมันต้องหกๆแบบนี้ มีแต่หญ้าเลยพี่น้องมันมีเข่าเลยนี่ แรงคักหลายก็ได้ ลองใส่ฟังนี่จักสองหลัง เหยื่อกับบ่ได้ขุดได้ครับนี่เป็นเหยื่อเก่า ใส่จักสามหลัง พี่น้อง เอาสิใส่ตรงไปนี่ละ อ้อมไปพุ่น จังไดก็ติดตามกันเบิ่งครับผม สิคือบ่มื้อนี้ บ่มายามดอกพี่น้อง มายามก็บ่ได้ นี่ครับ ที่เด็ดมันอยู่ให้นี่ ดงปลาไหล ให้นี่แหละ ลุย โอ้โหน้ำยากเลยพี่น้อง น้ำท่วมกันแท้ครับผม ลุยน้ำใส่มาบักไก่เลยนี่ ใส่เป็นโตเลย โอ้ย น้ำบักเล็กเลยพี่น้อง ท่วมรองเท้าบูท อยู่เทิงกันแท้เลยครับเนี่ย โฟมเฮา มีน้ำมากสิเลย วาย ลองน้ำตัวนี้ มีป่าบ่ล่ะครับ เทิงๆนี่ มั่นใจอยู่ แต่ว่าหมองน้ำเล็กๆนี่ บ่มั่นใจเลย ใส่ซื่อๆ ปลาก็ขึ้นเทิงหมดล่ะ ไปหากิน เรื่องอะไรก็ทำมาลุ้นกันครับ มื้อเช้า นี่ละ อ้าวนี่ละปลาไหลหลายพี่น้อง บ่พลาดจักเที่ย ไปครับผม สวีดัสสวัสดีครับยามเช้าๆพี่น้อง ตี 5:40 ครับ บ่ทันแจ้งปานใด มาลุ้นกันครับ จะได้หยังบ่เฮามื้อนี้ เปิดไฟจักหน่อยก่อน ก็อยู่ท่าเก่าอยู่ล่ะพี่น้อง เงียบหมดอยู่ เฮ้ย แม่นบ่เนาะบาดนี้ โอ้ย ดึงไปอย่างเนาะหลังนั้น พุ่นน่ะ ลากไปบักไกล น้ำก็เลิกต่ำด้วยนี่ หลังนี้ห้อยดึงอยู่เด้พี่น้อง พุ่นนะ ไปกัน คือมาง่ายแต่ <laughs> ดึงไปอยู่บ่ถืกครับ โอ้ กอเข่าพันอุ้มลุ่ม เฮ้ย บ่ตายครับผม บ่ตายพี่น้อง ถืก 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 ดิ้นอยู่หั่น เดี๋ยวมันคือปลาเข็งเลย ไม่ น้ำยางเลิกเลย อุ๊บ ปลาเข็งดีครับ โอ้ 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 อย่าขาดเด้อ พู้นน่ะ ปลาเข็งใหญ่ครับ เฮ้ย ซีพีวะนี่ มาแล้ว ใหญ่ โอ้ เปียกตะเสาเลย ปลาเข็งใหญ่พี่น้องครับ ปลาเข็งเก่า มึงครับผม โอ้แม่ใหญ่แห้ง ปนพอดีเลย หนึ่งแต้ม จัดไป ลุยต่อครับ เป็นดึงดึง แม่ สองหลังเลยดิ ฟังนี่ อยู่ครับผม ตัวใหญ่ปานไหน อยู่ครับ ตัวนี้อยู่ ไอ้ไหลครับผม แจ๋ว ทั้งสี่นะไหม คุณนะ พี่น้อง มาแล้วหนึ่ง ปลาไหล ทางนี้ก็จะบ่ถือดอก ทางนี้ถือได้พี่น้อง ก็ดูว่าถือยังครับ โอ้ยปลาคอน้อย ตายซ้ำ นี่ละปลาไม้ปีนี่ รุ่นนี้แหละ เอาไป ถือเลือกเอามันไปซะ ที่ตัวมันตายแล้ว เป็นห้อยดึงๆอยู่เลยนี่ ไฟเห็นบ่เนาะ เห็นหงบ่ เอา ถือเสยครับผมปลาดุกครับพี่น้อง เป็นห้อยดึงๆปลาดุกปีนี้ ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ ไป นุ่นตอดปวด นี่ พี่น้อง เบื้องหลังนี่ครับโฟมไหม เพีย เห็นฟองอย่างบ่อยู่นี่ ปลาไหลใหญ่ครับพี่น้องครับเบิ่งมันตาย โอ้ย อ้วนใหญ่อีกแล้วครับผม คุณนะโฟมเขาอ่ะ โอ้โห นี่พลาดของแท้ไปได้จังไหน ไม้นี่ เอาล่างดีๆก่อน ฟองขึ้นเต็มเลย โอ้โห มาแล้วครับของใหญ่มาแล้วครับ ไม่ทำให้ผิดหวังครับหมายนี้ โอ้โห ไม่มีพลาดของใหญ่ครับพี่น้อง อู้ติดนิดเดียวทั้งต้นนี้ เบิ่งครับผม ไม่ต้องห่วงเลยหมายนี่ นี่แต่ทั้งสี่ครับผม งาม ตัวนี้ อ้วนใหญ่ เป็นปลาไหลไม้นี่แหละพี่น้อง ได้สู้มือเลย แต่มาใส่ไม้นี่ มือที่สี่ต่อกันละ จัง มาถือหลังนี่ นั่งตึง โดนของแง่เข้าไป ไม่อย่างหลังนี่ ถือเอียง ปลาดุก ไอ้ยะ นี่ปลาดุกอีกแล้ว เมื่อวานได้ตัวนี้สองตัว ปลาดุกนะ แจ๋ว บ่ถือดอกมูนี่เดี๋ยวขอเจ็บกันครับ ว่าบ่ถือครับผมแต่ปลาดุกตัวอย่างงามเลย นะ ปลาดุกเก่า ตายครับ สามตัวเหรอ ปลาดุก มื้อนี้ได้ปลาหลายชนิดเลยพี่น้อง ปลาดุกปลาเข็ง ปลาไหล เอาเมืองกันแท่น้ำท่วมมึง ถือว่า มีคอเขาพันอุ้มลุ่ม พี่น้องบักใหญ่ครับผม โอ้ เมืองครับพี่น้อง ปืดปลาไหลตัวนี้ไหม โอ้โห บ้าไปแล้วครับผม ไอ้หนุ่มหมอลำคนนี้ครับโดนบักใหญ่ครับผม เบิ้ง พี่น้องครับ ใหญ่บ่ใหญ่เมืองเอาโลดครับผม ว่าเป็นงู เฮ้ยปาดงูใหญ่พี่น้องเมืองในแบ่งปืด โอ้โหรุ่นนี้ไหม ดูได้ยังไงนี่ ได้มือนั่นซ้ำตัวนี้บ่เนาะ มือนั่นบ่น่าสิซ้ำตัวนี้นะตัวนี้ใหญ่กว่า โอ้โห โอ้โหเครื่องโลแท้พี่น้องตัวนี้ เครื่องโลแท้ พี่น้องครับปลาไหลตัวนี้ ใหญ่แห้งไหม ถึงใหญ่ถึงอ้วน ล้างดีๆครับผม มันสวยๆ ปืด แต่ว่ามันเบ็ดโฟมเมดสิทธิ์ครับผม เฮ้ยไม่อย่างลังนี่ นี่คือเป็นดึง หญ้าดึงบ่ หญ้าดึงอีดี บ่ต้องห่วงเลยหมายนี่ จังอีหลีครับผม ปลาไหลหลายดงปลาไหลแถวนี้ สมัยเอาเบ็ดคันมาใส่บ่ได้กินครับพี่น้องปลาไหลตัวนี้ บ่ได้เห็นหรอกครับ บ่ได้เห็นปลาไหลตัวนี้หรอก ใหญ่อีหลีเลยพี่น้องครับนี่ หรือว่าคักเลย ใหญ่อีหลีครับ มันอยู่ไห่ก็สุดยอดตัว <laughs> มันแท้น้ำท่วม ว่ามันสิบ่ถือก ถือกอยู่ครับผม อิ หลุม น้ำเล็กๆมันก็อยู่ อีกบ่กี่หลังครับสี่หาหลัง เดี๋ยวมึงไปน้ำกัน ใครอยู่เป็นสายลอยปอน สายพีอีลอยปอนครับ ถ้ามัน จะเป็นสายเก้านี่เอาไว้อยู่แท้ รุ่นนี้ ใส่ละโฟมใส่ละโฟมอ่ะโฟมเสีย นี่ก็จม นั่นก็จมครับผม เป็นไดพี่น้องครับ เป็นไดครับไม้นี่ บอกเลยตัว สิรอดอยู่บ่ โฟมจมอ่ะ พี่เดพี่ครับโตมันน่ะ โอ้โหใหญ่ๆสวยๆ ใหญ่ๆสวยๆครับผม โอ้โห จังอีกแล้ว ไอ้หนุ่มหมอลำคนนี้ เด็กกู้อีกแล้ว <laughs> เด็กกู้อีกแล้วพี่น้องครับ ไม่งาหรอก เบิ่งในเปียงพี่น้อง เบิ่งในเปียงครับแต่ละตัว โอ้โห จังอีกแล้วครับผม ตัวงามแฮง ปลาไหล โอ้ สุดยอด ไม้นี้ ไม่หลังนี่ไหม อู้ยพี่ครับโตเห็นโตเลยครับพี่น้อง เมืองครับ บ่น้อยคือกันครับผม ไม่ ไปไล่ไป ไปทีละน้อย อึบ อึบ แล้วก็ดึงขึ้นมา เป็นไหน <laughs> เลี้ยงหลังครับผม สวยๆอีกแล้ว คักดีครับ เคยเอา บังลันมาใส่เหรอ ไม้นี่ปีไก่ บ่ได้พ่อตัวระเบ็ดมาใส่บัดถือก บังลันมาใส่บ่ได้ จมอีกวะ จมอีกครับผม จมอีกปื๊ดปลาไหลหลายแท้ โอ้โห เลี้ยงหลังครับจมเลี้ยงหลังซีหลังเลย พี่น้องครับมือหลวด เฮ้ย บอยู่ครับผม อุ้ย หลังนี้บอยู่เสย โอ้ยเบ็ดบ่มีเงียง ดวงเบ็ดบ่มีเงียงครับ เปลี่ยน เช็คบ่เหมือด เบิ่งนี่ เบิ่งครับเบ็ดจมน้ำมับอยู่นี่ ปุ่นนะ เดี๋ยวมันลงเลิกคักแต่หลังนี่ ว่าหลุดอีกเด้อ คือไปที่ อยู่ครับหลังนี่อยู่ เอาเด้อนะนี่นะพ่อ <laughs> โอ้โห สุดยอดได้ดีครับกันแท้น้ำท่วมมันปลาไหลมันอยู่นี่ตัวนี้ วานสิบ่เถียงอยู่นี่นะวานสิเถียงอยู่ทั้งโคก มือโหลดแต่ละตัวครับ อาญะคักบัวพี่น้อง อาญะคักบัว หลังสุดท้ายเอา มึง เป็นยังไง ซื้ออยู่ หลุดไปหลังหนึ่งได้ครับผม อืดสี่หาหลังเลี้ยงกัน ไม้นี่ไหม อลังการงานสั่งอีหลี <laughs> โอ้โหอีกแล้วครับผมพี่น้อง The Bag อีกแล้ว The Bag เบิ่งได้เปียงบนอุ้ยปุ้ยครับ ห้อยดึงอ่ะ ถือคักที่ดีครับ เฮีย ยังตอด หมดแดง จังนี่ดีครับผม พี่น้อง ยอมรับเลยครับไม้นี่ ช่วงสุดท้ายยังมันเลย นี่ของไง เมืองครับ 2 โลตรงนี้ ไปครับผม อีกกู้อีกแล้ว บักนี่ว่าไงแล้ว เมืองเพื่อนนี่พี่น้อง โอ้โห อู้ย จังครับนี่2 ตัวนี่ เกือบโลละไป2 ตัวนี่พี่น้องครับ ปลาไหลจังเลยมาคักแท้ เมืองในเบียง เมืองในเบียงพี่น้อง คักอีหลีเลย เมืองปลาเข็งไง เมืองปลาดุก นี่หลังนี้รถครับนี่ มันบ่มีเงียงเมืองปลาคอ เอาไปยังเลยนี่ อาทิม โอ้นี่ปลาดุกตัวหนึ่ง ถอดออกได้บ่หน่อย บ่ถอดดอก นี่แหละครับเบิ่งผลงานเฮาพี่น้อง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10พอดีครับพี่น้อง11ครับตัวนี้ ปลาคอ มึงครับพี่น้องมึง โอ้ยว่าเป็นงูใหญ่ครับ เอียดเลียดอยู่ ตัวใหญ่หลีตัวนี้ เมื่อนั่น ที่ได้เก้าโตปลาไหล ว่ามันใหญ่เหรอเด้ มือนี้ใหญ่กว่าอีกพี่น้องครับมึงมันอ้วนครับปลาไหลย่ำนี่ มันอ้วนมันใหญ่ มึงหัวได้เป็น ในกล่องอ่ะสิบ่ใหญ่ปานไหนเด้อแต่ว่า อันนี้ ในกล้องที่เมืองน้อยอยู่ แต่ว่า ถ้าได้เจอหรือใหญ่ครับยอมเลยผมใส่ขนาดใส่ได้ประจำเลยตัวใหญ่นี่ ช่วงนี้ได้ประจำเลย ยอมรับเลยว่าตัวนี้ใหญ่กว่าทุกเทียเลยที่ได้มาพี่น้องครับ คักดี สุดยอด จมเลี้ยงหลังไปเลย นี่แหละครับดงปลาไหลมือที่สี่แล้วที่เฮาอยู่นี่ บ่แน่มือแรงอาจจะมาลุยอีกเด้อครับนี่ ใส่มันซ้ำหม่องเก่านี่แหละพี่น้อง หากินอยู่แต่หม่องเก่าๆนี่มันเป็นอย่างเนาะ มันได้ไหมไปหม่องอื่นบ่ได้ไหม ไปหม่องอื่นบ่คือไหมครับก็หาอยู่แต่หม่องมันได้ตัวเนาะ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามเลยก็ให้กำลังใจพี่น้อง เลี้ยงไว้อย่างสี่เลย ตามลำดับความใหญ่ แต่ปลาไหลเดี๋ยวกันโลกว่าแล้วล่ะพี่น้องครับคิดว่า <laughs> คักอีหลีครับผม โอ้ คักคักคัก อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กำลังแรงใจได้เด้อพี่น้องเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ สุดยอด สวยเหรอ